สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้มีเรื่องมาบอกมากล่าวมาเว้าย้ำเตือนกันนะครับ นั่นก็คือในส่วนของวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 29 นะครับ วันศุกร์ที่ 29 กันยายนนะครับ ปีพุทธศักราช 2566 ครับพี่น้อง สิสิ้นเดือนแล้ว ว้ายนะครับ เบิ่งตาผมนะ เมื่อคืนอยู่นำเพิ่นจนฮอดส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นรถครับ จนฮอดเต้ยลานะครับ อยู่ตลาดลองมาซีเออครับ ผมมาฮอดเฮือนก็ประมาณตี 4 กว่านะครับ กลับถึงบ้านประมาณตี 4 กว่า เพราะผมขับรถประมาณชั่วโมงนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ฝนตกนะครับ แต่เป็นบุญวาสนาของทีมงานสาวน้อยแม่ง เป็นบุญวาสนาของหลายคนหลายท่านคือกัน สำหรับผู้จงผู้จัดเนาะ คือฝนหยุดแล้วสามารถทำการแสดงได้ครับ ฝนหยุดแล้วสามารถทำการแสดงได้ คือเริ่มทำการแสดงเนี่ย มันก็ไม่ตกเลยนะครับ งงเลย ดีมากครับ ดีมาก สาวน้อยปลอดฝนนะครับ ไม่ตกเลย แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง มันเฟลนะครับ มันเสียความรู้สึก มันได้ย้ายหม่องมาแล้วก็ มันก็เฮ็ดให้ FC อยู่บริเวณ ใกล้ๆ บริเวณงานน่ะ ยังไม่ทราบว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะมาทำการแสดงที่ตลาดลองมาซีเออนะครับ แต่ก็ยังมีคนมา ฝนตกปานใดก็มาให้กำลังใจนะครับ ก็ถือว่านับถือ ถือว่าคันบ่ฮักกันจริง บ่มา ผมบอกซื่อๆ เลย นอนอยู่เฮือนดีกว่า แม่นบ่ครับ แล้วก็ มันก็ ถึงแม้ว่าบางคน พี่น้อง รู้ว่ามีการแสดงนะครับ เพิ่งรู้ มันก็ไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าเคลียร์เวลาไว้ มันก็ไม่ได้มีการว่า บริหารจัดการเวลา ข่อยลาช่วงนี้ ข่อยมาช่วงนี้ ข่อยไปจัดการธุระ เดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง มันไม่สามารถฟิกซ์หรือว่าล็อกตรงนั้นได้ เพราะว่าพี่น้องหลายคนหลายท่านเนี่ย ตั้งใจว่าสิไปเบิ่งอยู่ตลาดหัวมุมสำหรับวันที่ 28 นะ เพราะว่าผมได้คุยกันกับพ่อแม่พี่น้อง FC คือกัน บางคนมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์นำมาแต่พุ้นล่ะครับ บางคนมันก็ขี่รถนำมาแต่พุ้น เสี่ยบี้นะครับ ได้ไปจอดรถอยู่ตลาดหัวมุม บ่ฮู้ บ่ได้เบิ่ง บัดทีนี้พอมาเบิ่งก็ได้จวดจาดมาทางตลาดร่องมาสิเออคิดเบิ่งโลดครับพี่น้อง หลายคนคือกันบางคนเพิ่นก็ไปแล้วเพิ่นก็บ่ได้มา เพราะว่ามันก็ไกลจากเฮือนซ่านบ้านซองมันก็ เสียเลิกไปแล้วอะเสียเวลาไปแล้วอะนะ มาที่นี่มาเข้าในเนื้อหาสาระที่แบบว่าสิมาบอกเตือนพี่น้องบางคนสิลืมไปเลยอย่าสิลืมในมื้อนี้เด้29 18 นาฬิกาครับ6 โมงแลงครับ อ่ะปิดประตูกันครับ หมาเฮา6 โมงแลงครับฮอดทุ่มหนึ่งครับ6 โมงเย็นถึง1 ทุ่ม ทางช่องเวิร์กพอยต์ครับ นั่นก็คือรายการหมอลำไอดอลอย่าลืมไปให้กำลัง แรงใจกัน สำหรับทีมสาวน้อยเพชรแพง ทีมสีแดง พอโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเบิ้ลปทุมราชอยู่ทีมสีแดง มือวันที่29เนี่ย สิมี ผู้ใดแน่สิได้ไผแน่มาอยู่ในทีมบอสำหรับทีมสีแดงสาวน้อยเพชรแพง แล้วก็ฉบับ uncut ก็คือไม่มีการตัดก็คือเอามาแบบเต็มๆเนี่ยก็คือมืออื่นครับ บ่าย 3:45 นาที เป็นต้นไปทางช่องเวิร์กพอยต์คือเก่า นะครับพี่น้องนี่แหละ กะมาเว้ากล่าวย้ำเตือนกันเนาะ โอเคนะครับพี่น้องบ่มีหยังตื่นเต้นหลายมือนี้เล่นอยู่ทางชลบุรีตลาดนินจาโอ้อยากสิไปคือกันครับอยากสิไปคือกัน มาไล่เบิดเลยไหมเมื่อวานนี่ขอเงินแม่เอ้ยขอเงินแม่ <laughs> ขอเงินเมียได้เมื่อวานนี่นะครับขอเงินเจเพิ่นได้เมื่อวานนี่เฮ็ดมาไล่ให้พอโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับบ่ได้ซื้อของไปฝากเพิ่นจ่อยว่านโอ้ยฝ่าวหลายนาฬิกาผมก็ลืมใส่แต่ถ้าพี่น้องได้เบิ่งตอนที่ผมไล่ ที่บอสแล้วบอกว่าบอกพี่น้องเขาเนี่ยบอกข่าวเพิ่นเนี่ยว่าย้ายหม่องย้ายบ่อนแสดงก็ฟ้าวว่าซั่นนะฮะ <coughs> บัดที่นี่พี่น้อง ผมสิตบได้ถ่ายด้วยความน่ารักสำหรับคลิปนี้ มีคำใหม่หนึ่งส่วนใหญ่ มันสิเป็นคำที่เฮาคุ้นหูดีเนาะสำหรับน้องอิงสิว่าจ้า จ้า จากตอนนั้นก็รายการนี่แหละหมอลำไอรอนนี่แหละเนาะจ้าอย่างเงี้ย น้องหญิงเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้าอย่างงี้แหมเนาะ บาดนี้ มีคำหนึ่งเป็นตาฮักแห้งครับเป็นตาฮักแห้ง เพราะว่าผมได้โพสต์ลงไปในเฟซแล้ว FC หลายคนหลายท่านว่าน่ารักมากเลยคำนี้น่ารักมากเลยคำนี้ ผมจะมาให้เบิ่งครับน้องอิงบอกว่า จังไดเดี๋ยวไปเบิ่งในคลิปเมื่อคืนนี่แหละครับเมื่อคืนนี่แหละ เสียงเปลี่ยน เป็นสาวแล้วอีหลาเป็นสาวแล้วพี่น้องผมมั่นใจเสียงเปลี่ยนครับเรียบร้อยครับเป็นสาวแล้วน้องอิงโอเคครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้เด้อนะครับเดี๋ยวบอกกันในคลิปต่อไปมีหยัง ดีๆหรือว่า ชวนหนาติดตามหรือว่าข่าวสารอิหยังต่างๆมาบอกจากันนะครับอย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับ ผู้ที่เพิ่นมีอาชีพเป็น บ่ว่าจะเป็น คนเล่าข่าว หรือว่าจะเป็นคนอิหยังล่ะ ในเรื่องอัปเดตข่าวสารหรือทางนั้นไม่ใช่นะครับ ผมเป็นแค่ FC นะครับ ผมเป็นแค่ FC แล้วมาถ่ายทอดความรู้สึกดีๆนะครับ เรื่องราวดีๆ หรือมีเหตุการณ์หยังสำคัญๆนะครับของทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงทางน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมก็สิมาเว้าจาให้พี่น้องฟังนะครับ อย่าสิมาดราม่าหม่องนี้เด้อ ผมไม่สนับสนุนการดราม่า ผมไม่สนับสนุนการด่าใคร ไม่สนับสนุนการรุนแรง ความรุนแรงทุกประเภทเนาะ โชคดีมีชัย เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปน้องอิ๋งกัน สวัสดีครับ
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ 1 วัน 1 มาแรง 1 ล้านวิว นางฟ้าหน้าฮ้าน
เป็นสาวยุคใหม่ หัวใจมักเสียงดนตรี เห็นหน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้ มักเจ้าหน้าฮ้านให้ขี้ฝุ่นมันง่าย คือลายสไตล์ของนางฟ้าหน้าฮ้าน ใจเวทีที่ลิขสิทธิ์เด้อจ้า โอ้บายนางฟ้าดูเวลาทำงาน มีโปรโมชั่นในตอนที่อยู่หน้าฮ้าน ว่าไว้กับเมียบ้าน เสียงเดือนเป็นเพลงเยี่ยม อ้าวดอกดองงามอยู่หน้าเวที พอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันหน้ามันโตต้องให้สมฉายา ฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย ยังไงจ๊ะ อ้าว อันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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  พวกผู้บ่าวหน้าฮ้าน หน้าละมามวนนำกัน สร้างสีสันในงาน ในงานซอยกันบัดนี้ หน้าเวทียังท่านางฟ้าสิพาเชิญเด้ละน้อพี่น้องเอ้ย เอิงเอ้ย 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 เด้อ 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 ขอเสียงคนมักม่วนดังๆ เลยจ้า สวัสดีออนซอนอีสานด้วยนะคะ เฮ้ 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 อีกรอบแล้วกันจ้า อ้าว ดอกดองงามอยู่หน้าเวที พอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่า มันหน้ามันโตต้องให้สมฉายา ฟ้าหน้าฮ้านผู้คนเรียกขานกันมา ขยับเข้ามา นางฟ้าสิพาย อ้าว มานี่ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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  ยาวยาว พวกผู้บ่าวหน้าฮ้าน หน้าละมามวนนำกัน สร้างสีสัน ในงานละซอยกันวันนี้หน้าเวทียังพานางฟ้าสิพาเชิญเดละน้องพี่น้องเอ้ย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 เด้อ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 ชายเด้ออีกรอบแล้วกันจ้า ดองยองยามอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่าตั้งหน้ามันโลกต้องอยู่สูงชายาตั้งฟ้าหน้าบ้านผู้คนเรียกขานกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพางาม ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเนื้อแนะนำตัวเป็นทางการกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ ขอเสียงคนมักม่วนดังๆเลยจ้า โอ้โหมันนวลอีสาน ขอบพระคุณนะคะ เฮ้เฮ้ มือ10 นิ้วรัตนาพรขออ่อนไม้แฟนหญิงชายที่มาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมาขอศรัทธาแม่จ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อย่าลืมนะโอ้แฟนจ๋าอย่าลืมแม่ห่างไกลเป็นหมอลำได้ ลำได้เพราะผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตำนักเรียนผู้เขียนก่อนลำสิ่งทั้งสองห้องดอกใส่แขนส่งมาแม่นได้เรียนรู้ดอกทั้งสีจังได้ลำหากินส่งเรียนกับของได้ สียังไหวผู้คุณผู้อยู่ทรงสียังไหวผู้คุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจให้ซอยแยงคือเห็นแจ้งเปิดทางว่าที่มัวมองเป็นผู้ทราบดังทองพอประคองออกบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนทำคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะคืนที่บูชา อาชีพหมอลำจะคืนที่บูชาขอบคุณศรัทธาช่วยเป็นยาเติมใจ เหนื่อยกายเหนื่อยใจทนสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไป เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางฝันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนที่เป็นหลักขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกที ขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ สุขล้นอย่ามนมองฟังลำลองหากวันไหนให้มาถึงถูกคำหวยรวยเบอร์เด้อแฟนอย่ามีหอนให้มาก่อนให้เงินทองดอกฟังให้มาก่อนให้เงินทองดอกฟังผู้มันนั่งก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่เบอร์รวยสุมือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้จะมาสัตว์นานจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนถือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างบ่ทันเก่าอย่าลืมส่งข่าวดูมาลำอีกทีรัตนาพรก็พร้อมยินดีรัตนาพรก็พร้อมยินดีพร้อมรับใส่น้องพี่แฟนแฟนหญิงชายขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจเราคือเก่ารัตนาพรเธอเจ้าของกินข้าวดอกความพาเดินลุกฟ้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงบ่ให้หนูยังคงต้มใจแฟนบ่มีเสีย จากกันต่อกันจ้าพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณบรรดาแฟนๆกันแล้วกันครับต้อนรับอุ๋งอิ๋ง เพิ่งได้รับ2รางวัลหมาดๆเนาะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับเมื่อวานนี้ไปรับงานอยู่คมชัดลึกอวอร์ดเนาะขอบคุณเอาพี่น้องจวดจ้านฟัดบึ้มต่อเลยครับ
ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า มักอายพี่ไผ่บ่จ้า โสดชั่วคราวที่ไอ้เป็นบ่าวเมียเพอ มักแล้วเด้อไว้อายอย่าเทแพงลายเว้าเป็นเปลี่ยน เท่ละวะมองสายตาประสานหัวใจโสดชั่วคราวที่ไอ้เป็นบ่าวแฟนเพอมักแล้วเด้อไว้อายอย่าเทแพงลายเว้าเป็นเปลี่ยนอยากลองจับแขนจับไหล่ถามทางใจว่าเป็นแฟนไหม เอ่ย เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่เคยได้บ้านไหนน้องคุณพี่น้องที่เอาแบบนี้น้องที่เอาแบบนี้เธอมือสีว่าจอก็มองขอให้เป็นโสดก็มองขอให้เป็นโสดสาธุได้โปรดสอยลาได้แม่จากนั้นจะตามหาตามแค่จากนั้นจะตามหาตามแค่ให้เป็นจริงได้แม่อย่าเป็นแฟนใครรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงรู้ไหมว่ามันตำตึงตึงย้อนสองย้อนถึงโหลดไปเด้อหัวใจอย่าเลียอย่าลงแซ่หัวใจอย่าเลียอย่าลงแซ่หัวใจคนหมายหัวใจสิผิดไผหรือบ่หายน้ำจอกกระตำต่อลมทวนไม่น้ำจอกกระตำต่อลมทวนไอ้เขามาซื้อเตือนในเด้อจ้าอย่าเมินเป็นหัวเพลินว่าน้อยอยากเดินไปทางสาวหมอลำไม่รู้มันก็นั้นเคย เสียวใจก็ยังแต่พอกระเทยเห็นสู้เพิ่นยันบ่สวนหัวใจ ผิดผู้ใดมาไอผิดไผบ่นอผิดไผบ่หรือว่าที่ทุ่มเทใจ ถ้ายังโสดก็ควรดีต่อใจ หรือเป็นใคร หรือเป็นใครต้องขออภัยหลายๆเด้อ ขอบคุณนะคะ พอเจอมาทำใจตึงพอเจอมาทำใจตึงอยากตึงแขนอายหัวใจหนึ่งอายหัวใจมักอายแล้วพี่ไผอยู่บ่มักอายแล้วพี่ไผอยู่บ่น้ออายผู้ให้มานะนั้นไอเป็นแฟนใครหรือเปล่านั้นไอเป็นแฟนใครหรือเปล่าหรือแค่คอยแล้วก็คอยอยู่บ้านรอคำยืนยันอยู่เด้ออาย อยู่เด้อ อายเออ ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ขอบพระคุณ รางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ สั่งใจแล้วเขาก็ลาเราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หน แบกความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่ง่าย ไม่ทันเกมผู้ชายเมื่อรักคราใดวายน้ำตาทุกที เป็นราชินีมองโซ่ ความเหงาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกคราน้ำตาน้องไม่เคยลบหลี วันเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานาได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา สอนเขาได้ภาษาวก็แป นก่อนดอนผู้สาวก่อนดอน อุกอาแคนมีแฟนเสียท่าอุกอาแคนมีแฟนเสียท่าเปิดปัญญาเปิดราคาต้องวิชารักแท้แฟนแก่บ่ไหวหักแล้วพายแล้วพายใช้กันยังมันก็ว่าสนแต่น้องคอยสวนให้ยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา แฟนผ่านมาก็น้ำตาฝากไว้ ย้อนตัวพักคาน้ำตาแพงไป ดอกเบี้ยช้ำยิ่งตอกย้ำสวงใน แบกรับไม่ไหวยิ่งกว่าบาดไม้แทงตัว ตามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบางสี ขอจงดงรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยให้น้องจะมีของขวัญแทนคุณยังไงจ้า คุณคุณละผู้ใจที่ช่วย คุณคุณละผู้ใจที่ช่วย ที่รวยหรือเติมเข้ามาได้น้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าอายยกที่หัวแล้วฉันกลัวเหลือเกินหากเดียวหากใจตีว่าใจน้องเดียว เธอใจใจเดียว มาปีดแบงมาปีดแบง ขอบพระคุณนะคะ เสียงปรบมือสวยๆค่ะ ไปกันต่อสำหรับโชว์กันแล้วกันนะจ๊ะเด้อ